เออถอดแว่นตานิดนึงอ่ะเดินอ่ะถอดดิ เอาขอเก็บแป๊บนึงอ่ะเก็บแป๊บนึงนะ น่ารักเลยนะเออ เออยิ้มด้วยยิ้มด้วยค่ะลูกยิ้มด้วย ยิ้มค่ะยิ้มค่ะจ้า จับมือพี่กีตาร์จับมือพี่กีตาร์นั่นแหละค่ะลูก อ่ายิ้มค่ะ ว้า อ่ะเดินมาเลยค่ะลูกเฮ้ย ใจเย็นเดินไปตรงนู้นก่อนลูกเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้นก่อน เอาวิ่งไปหาพี่ช่างภาพ อ่าอ่ะหยุดค่ะหยุดค่ะลูกหยุดอ่ะมองกล้องกล้องอยู่ตรงนู้นกล้องอยู่ตรงนู้นกล้องอยู่ตรงนู้นอ่ะยิ้ม อ่ายิ้มค่ะลูกอ่าส่ง mini heart ส่ง mini heart ส่งหัวใจนะ ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่ะนั่นแหละน่ารักมากลูก ปั๊บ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  แล้วก็ตื่นเต้นนะ เอาพอดีนิดนึง ว้าวนึกว่าจะลืมโพสต์แล้วนะคะเอามาเร็ว สามเย้